ราชวงศ์ซาง ราชวงศ์ซางหรือที่รู้จักกันในชื่อราชวงศ์หยิน เป็นราชวงศ์จีนที่ปกครองในหุบเขาในลุ่มแม่น้ำเหลืองในช่วงสหัสวรรษที่2ก่อนคริสตกาล โดยสืบทอดต่อราชวงศ์เซี่ย โดยราชวงศ์นี้มีอายุระหว่างศตวรรษที่ 16 ถึงศตวรรษที่ 11 ก่อนคริสตกาล ราชวงศ์ซางนับว่าเป็นราชวงศ์แรกสุดในประวัติศาสตร์จีนดั้งเดิมที่มีหลักฐานการสนับสนุนทางโบราณคดี แหล่งโบราณคดีหยินซูซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองอันหยางในปัจจุบันสอดคล้องกับเมืองหลวงสุดท้ายของราชวงศ์ซางที่ชื่ออิน การขุดค้นที่หยินซูได้เปิดเผยสุสานหลวงสำคัญ 11 แห่ง รากฐานของอาคารพระราชวังในอดีตและซากสัตว์ซากมนุษย์ที่ถูกสังเวยในพิธีกรรมของยุคนั้นอย่างเป็นทางการ ตลอดประวัติศาสตร์ราชวงศ์ซางยังถูกเรียกว่าหยินอีกด้วยจิจิและพงศาวดารไม้ไผ่ต่างก็ใช้ชื่อนี้สำหรับทั้งราชวงศ์และเมืองหลวงสุดท้าย ตั้งแต่บันทึกจักรพรรดิและกษัตริย์หวงฟู่หมี่ในคริสตศตวรรษที่ 3 หยินถูกใช้บ่อยครั้งเพื่ออ้างถึงครึ่งหลังของราชวงศ์ซางโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังเป็นชื่อที่ใช้เป็นหลักสำหรับราชวงศ์ในญี่ปุ่นเกาหลีและเวียดนามโดยแปลเป็นอิน อึน และอันในภาษาญี่ปุ่น เกาหลีและเวียดนามตามลำดับ ชื่อนี้ดูเหมือนว่าจะมีต้นกำเนิดในราชวงศ์โจวในเวลาต่อมา ตำนานการก่อตั้งราชวงศ์ซางได้รับการบรรยายโดยซือหม่าเซียนในบันทึกหยินโดยมีข้อความว่าหญิงคนหนึ่งชื่อเจียนตี้ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สองของจักรพรรดิคูได้กลืนไข่ที่นกสีดำทิ้งลงไป และต่อมาได้ให้กำเนิดเซี่ยอย่างน่าอัศจรรย์เซี่ยกล่าวกันว่าได้ชวนหยูผู้ยิ่งใหญ่ควบคุมอุทกภัยครั้งใหญ่ และเพื่อเป็นการรับใช้ของเขา เขาจึงได้รับสถานที่ที่เรียกว่าซางเป็นศักดินา ช่วงเวลาที่ราชวงศ์ซางจะก่อตั้งขึ้นนั้นรู้จักกันในชื่อยุคก่อนราชวงศ์ซาง ส่วนในบันทึกของยินซื่อหมาเฉียน เขียนว่า ราชวงศ์ก่อตั้งขึ้น 13 ชั่วอายุคนหลังจากเซี่ย เมื่อเฉิงถังลูกหลานของเซี่ยโค่นล้มผู้ปกครองเซี่ยคนสุดท้ายที่ชั่วร้ายและโหดเหี้ยมในสมรภูมิหมิงเตียว บันทึกของนักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เล่าถึงเหตุการณ์ในรัชสมัยปานเกิง อู่ติ้ง อู่อี้ และกษัตริย์องค์สุดท้ายที่เสื่อมทราม ตี้ซิน แต่ผู้ปกครองราชวงศ์ซางที่เหลือถูกกล่าวถึงโดยชื่อเท่านั้น ในศตวรรษที่ผ่านมาวังกัวเวยแสดงให้เห็นว่าการสืบทอดบัลลังก์ของซางตรงกับรายชื่อกษัตริย์ในบันทึกของนักประวัติศาสตร์ ในบันทึกของนักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของซือหมาเฉียน โดยข้อความมีว่าซางย้ายเมืองหลวงถึง 5 ครั้ง โดยการย้ายไปยินครั้งสุดท้ายในรัชสมัยของปานเกิง ซึ่งเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งราชวงศ์ โดยเล่ากันว่า ตี้ซินกษัตริย์องค์สุดท้ายฆ่าตัวตายหลังจากกองทัพของเขาพ่ายแพ้ต่อพระเจ้าอู่แห่งโจ ตำนานเล่ากันว่า กองทัพของเขาและทาสที่ติดอาวุธทรยศต่อเขา โดยเข้าร่วมกับกบฏของราชวงศ์โจในยุทธการที่มู่เย่อันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ การต่อสู้ในครั้งนี้นองเลือดเป็นอย่างมาก หลังจากที่ราชวงศ์ซางพ่ายแพ้ พระเจ้าอู่ก็อนุญาตให้อู่เกิงบุตรชายของตี้ซินปกครองราชวงศ์ซางในฐานะอาณาจักรข้าราชบริพาร อย่างไรก็ตาม โจอู่ได้ส่งพี่น้อง3คนและกองทัพไปเพื่อให้แน่ใจว่าอู่เกิงจะไม่ก่อกบฏ หลังจากการตายของโจอู่ ราชวงศ์ซางได้เข้าร่วมการกบฏของทหารรักษาพระองค์3นายต่อตู้เขอโจ แต่การก่อกบฏไม่ประสบความสำเร็จหลังจากผ่านไป3ปีปล่อยให้พระเจ้าโจควบคุมดินแดนของราชวงศ์ซางต่อไป หลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ซาง ผู้ปกครองแคว้นโจได้บังคับย้ายพวกหัวรุนแรงหยินและกระจายพวกเขาไปทั่วดินแดนโจ สมาชิกราชวงศ์ซางที่ยังมีชีวิตอยู่บางส่วนเปลี่ยนนามสกุลของพวกเขาจากชื่อบรรพบุรุษจื้อเป็นชื่อราชวงศ์หยิน ครอบครัวยังคงสถานะขุนนางและมักจะให้บริการด้านบริหารที่จำเป็นแก่ราชวงศ์โจที่สืบต่อมา พระเจ้าอูแห่งโจแต่งตั้งหลินเจียนบุตรชายของเจ้าชายปีอันเป็นขุนนางเป็นดยุคแห่งป้อหลิง ชีจีระบุว่า พระเจ้าเฉิงแห่งโจพร้อมด้วยการสนับสนุนของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และลุงของเขาตู้เขอโจได้โอนเว่ยจือฉีพี่ชายตี้ซินแห่งซงโดยมีเมืองหลวงอยู่ที่ซ่างซิว ในยุคแห่งซงได้รักษาพิธีกรรมเพื่อเป็นเกียรติแก่กษัตริย์แห่งราชวงศ์ซางจนกระทั่งฉีพิชิตซงในปี 286 ก่อนคริสตกาล ขงจื้ออาจเป็นลูกหลานของกษัตริย์แห่งราชวงศ์ซางผ่านทางในยุคแห่งซง ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกได้สถาตำแหน่งตู้เขอแห่งซงและตู้เขอผู้สืบสานและเทิดเกียรติหยินให้แก่ขงอัน เนื่องจากเขาเป็นส่วนหนึ่งของมรดกของราชวงศ์ซางสาขาหนึ่งของตระกูลขงจื้อเป็นสาขาที่แยกจากสายตระกูลที่ดำรงตำแหน่งมาร์ควิทแห่งหมู่บ้านเฟิงเซิงและต่อมาเป็นตู้เคอหยานเซิง ชนเผ่าซางที่เหลืออีกกลุ่มหนึ่งได้ก่อตั้งรัฐข้าราชบริพารกูจูซึ่งปัจจุบันคือถังซานซึ่งตู้เคอฮวนแห่งฉีได้ทำลายล้าง ชนเผ่าซางจำนวนมากที่อพยพไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ผนวกเข้ากับวัฒนธรรมหยานในช่วงราชวงศ์โจวตะวันตก ชนเผ่าเหล่านี้ยังคงรักษาสถานะชนชั้นสูงและยังคงปฏิบัติตามประเพณีการบูชายัญและการฝังศพของชนเผ่าซาง ตำนานของเกาหลีและจีนได้ระบุว่าเจ้าชายแห่งราชวงศ์ซางที่ไม่พอใจชื่อจีจื้อซึ่งปฏิเสธที่จะยกอำนาจให้กับราชวงศ์โจวได้ออกจากจีนพร้อมกับกองทัพขนาดเล็ก ตามตำนานเหล่านี้เขาได้ก่อตั้งรัฐที่รู้จักกันในชื่อจีจาโชซอนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาหลีในช่วงยุคโกโจซอนในประวัติศาสตร์เกาหลีโบราณ อย่างไรก็ตาม นักวิชาการยังคงถกเถียงกันถึงความถูกต้องทางประวัติศาสตร์ของตำนานเหล่านี้ โดยราชวงศ์ซางถือเป็นยุคแห่งไสยศาสตร์อย่างแท้จริง โดยนิยมการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่ากันมาก มีกษัตริย์30 องค์ กษัตริย์องค์สุดท้ายชื่อพระเจ้าอินโจ ซึ่งในประวัติศาสตร์ประนามไว้ว่าเป็นคนโหดร้ายทารุณมาก นิยมการสงครามและหลงใหลในอิสตรี โดยเฉพาะสนมเอกชื่อตาจี ซึ่งเป็นคนวิปริตผิดมนุษย์คอยยุยงให้โจฆ่าคนเป็นผักปลา สร้างสระเหล้าดงเนื้อขึ้น โดยเอาน้ำเหล้ามาใส่ในสระแล้วเอาเนื้อสัตว์มาห้อยไว้ตามต้นไม้ ต่อมาโจอูหวังผู้ครองแคว้นโจทางตะวันตกได้ยกทัพมาปราบโจอ๋องโดยอ้างว่าได้รับอานัตหรือเทียนมิ่งจากสวรรค์ให้มาปราบปราม และก็ได้รับชัยชนะ โจอ๋องจึงฆ่าตัวตายโดยกระโดดลงกองไฟ แต่จริงๆแล้วนักประวัติศาสตร์ยังไม่แน่ใจนักว่าโจอ๋องจะโหดร้ายเช่นนั้นหรือไม่เพราะไม่มีหลักฐานชัดเจนรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตาจีด้วย เรื่องราวในตอนท้ายราชวงศ์นี้ได้มีการนำไปแต่งเป็นนิยายหลายเรื่อง โดยหนึ่งในเรื่องนั้นคือเรื่องนาจาและเทพประยุทธ์พิชิตฟ้านั่นเอง และหนังสือพงศาวดารชื่อว่าห้องศิลป์โดยจะเน้นหนักไปทางอิทธิปาฏิหาริย์เป็นส่วนใหญ่